สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ เกี่ยวข้าวล้มครับ เนี่ยนะครับ ล่มเบิดเลยพี่น้องลมพัด ล่มนะครับ แต่ว่าล่มนะครับ มันล่มแล้ว แดดล่มลมตก น่าจะเสร็จแล้วล่ะวันนี้นะครับ ไปช้าเล็กน้อยครับ น้ำมันเมื่อเช้าเติมมา 18 ลิตรนะครับ ก็ถังหนึ่ง ถัง 18 ลิตรนะครับ ก็เท่ากับถังปกตินี่แหละ ถัง 20 ลิตรนี่ก็ ไม่หมดนะครับ เกี่ยวได้เยอะพอสมควรนะครับ เกี่ยวแบบโมแรงเรียบเด้อพี่น้องแต่ค่อยๆไปเรื่อยๆให้มันอยากนอนเนี่ย เหงานอน <laughs> อากาศเย็นๆนะครับ แต่ว่ามันไข้เขาอะ เร่งไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดคอย เป็นข้าวล้มครับ ค่อยๆไปพี่น้องไอ้บ่เฝ้านั่นนะ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมนะครับ รถเกี่ยว เป็นคูโบต้า DC 70 cabin นะครับ เป็นขนาด 69 แรงม้านะครับ จากสยามคูโบต้า นะครับ เอเย่นในพื้นที่จำหน่ายก็เป็นคูโบต้าอุดรธานีนะครับ รถเดิมๆนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไร เกี่ยวขึ้นปีดีซี่แล้วล่ะ ฤดูกาลดีซี่แล้ว แต่พามาเบิ่งประสิทธิภาพมันนะครับ ว่ารถใช้งานมา 4-5 ฤดูกาลมันเป็นยังไงนะครับ ก็ยังคงไปได้นะครับ รักษารถ น้องรักษาเองนะครับ ขับมือเดียว นะครับ ปากเกี่ยวมันไม่กว้างนะครับ ไม่ได้ต่อเติมปากเกี่ยวนะครับ 2 เมตรขนาดมาตรฐานเป็น2 เมตร 70 เซน นะครับ ไม่ได้ต่อเติมยังรถเดิมๆนะครับ หน้าเกี่ยวฤดู เกี่ยวนี่ก็แทบจะไม่ได้พักนะครับ เมื่อวานเราก็น้องก็เร่งปลูกอ้อยนะครับของ ตัวเองให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะ พอถ้าขึ้นหน้าเกี่ยวเนี่ย มันจะไม่ได้หยุดเลยครับ2 อาทิตย์เนี่ย นะครับข้าวล้มครับ ข้าวล้มเกี่ยวเร็วไม่ได้ครับ ข้าวล้มครับดอนเนี่ย แปลงนี้จะเริ่มสโลว์แล้ว ให้ดูครับวิธีการกินข้าวของมันนะครับ ปากเกี่ยวมันจะไม่เหมือนของที่ญี่ปุ่นนะครับบริษัทต้นแม่แบบของเขา ของไทยมันก็จะอีกแบบนึงครับ แต่ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีของญี่ปุ่นก็มีปากเกี่ยวอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอะไร ถ้าใช้ของญี่ปุ่นอย่างนั้นมันหายากครับ เคยมีคนทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูอยู่นะครับ ว่าอะไรมันหาในประเทศแทบจะไม่ได้นะครับ เป็น มีบริษัทที่นำเข้ามือสองเข้ามาจำหน่ายนะครับ ก็แล้วแต่คนนิยม แต่ว่า เราอยู่ในประเทศของเราเนี่ยนะครับ อะไรที่มันผลิตพวกนี้มันอยู่ในประเทศไทยน่าจะใช้พวกนี้น่าจะคุ้มค่ากว่านะครับ อะไรหายากครับ รถมือสองรถเกี่ยวข้าวจากญี่ปุ่นเพราะว่ามันคนละแบบ แต่พอเจอข้าวสูงก็จะยกคอเร็วครับ ยกคอสูงตามพอเจอข้าวล้มก็จะค่อยๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องครับ คลิปนี้ EP นี้ขออนุญาตจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ